สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยและดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เวลาทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน. 4ช่องทางที่เราพบกันเป็นประจำคือ FM 92 AM 1161 True Vision ช่อง R32 และ www.moeradiothai.net คลิกวิทยุศึกษาแล้วรับฟังกันย้อนหลังได้อีก 6 เดือนหลังการออกอากาศทั่วโลกเลยนะคะตอนนี้เรากำลังสนุกสนานกับเรื่องราวของวรรณกรรมและวรรณคดีซึ่งอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมวิทยากรของเราก็รวบรวมองค์ความรู้ในหลักสูตรแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวจากประสบการณ์ต่างๆที่อาจารย์เคยสอนเคยทำงานมาให้เราอย่างพร้อมมูลทีเดียวนะคะเราไปพบกับอาจารย์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวรรณกรรมวรรณคดีขอสร้างเสริมเติมความรู้นอกเรื่องสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
คือว่ามีน้องคนหนึ่งเดินมาถามดิฉันว่าพี่คะเวลาพิมพ์งานเนี่ยเครื่องหมายต่างๆเนี่ยต้องเคาะหน้าเคาะหลังหรือว่าเคาะเว้นวรรคอะไรบ้างไหมดิฉันก็ตอบว่าถ้าถามพี่พี่ว่าไม่เคาะเพราะว่าเครื่องหมายมันก็คือตัวอักษรตัวหนึ่งซึ่งในภาษาไทยเราไม่จำเป็นต้องเคาะเช่นยมกหรือไปยันน้อยไม่ทราบดิฉันตอบถูกไหมคะอาจารย์ใจเด็ด
ครับเครื่องหมายที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้เราเรียกว่าเครื่องหมายวรรคตอนแต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องวรรคนะครับเหมือนอย่างที่เราใช้คำว่าเว้นวรรคอะ
อ๋อ ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมอย่างเนี้ยถ้าอาจารย์เขียนเนี่ยเราก็ใช้เครื่องหมายช่วยเครื่องหมายที่เรานำมาใช้เราเรียกว่าปยันน้อยแทนคำว่าโปรดกระหม่อมถูกไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าอาจารย์ไปเว้นวรรคเนี่ยก็แสดงว่าคำว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเนี่ยเวลาเราเขียนเราก็จะเขียนโปรดเกล้าเว้นวรรคและโปรดกระหม่อมเราคิดกันง่ายๆอย่างนี้
อ๋อคิดแบบนี้ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็มีเงื่อนไขอยู่นิดหนึ่งว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับตำราทางวิชาการเป็นเอกสารทางวิชาการหรือทางระบบราชการอาจารย์ต้องทำให้ถูกเพราะว่ามีระเบียบสารบัญคุมอยู่แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของหน่วยงานคือเวลาที่เราส่งจดหมายไปแล้วเราพิมพ์ตามความสุขของเรานึกออกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นความชอบของเราแต่ว่าไม่ถูกต้องเนี่ยหน่วยงานอื่นก็จะมองว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานนี้ไม่มีความรู้หรือไง นึกไว้ว่าเครื่องหมายทุกชนิดคือเครื่องหมายวรรคตอนคือแทนนั่นเองแทนคำหรือแทนข้อความเราจะไม่เว้นวรรคนะครับ
ค่ะ
นั่นแหละฮะ
ถ้าอย่างนั้นชัดเจนที่สุดเลยกรุงเทพมหานคร
ครับ
เวลาที่เราพิมพ์เราก็กรุงเทพแล้วไปยันน้อยถูกไหมคะ
ติดกันเลยครับ
ถ้าไปเว้นวรรคก็กรุงเทพมหานคร
ใช่ครับ
ผิดเลย
คิดอย่างนั้นแล้วกันนะครับปยัญน้อยแทนคำว่ามหานครปยัญน้อยแทนคำว่าโปรดกระหม่อม
ค่ะ และคำอื่นๆอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าต่างๆนานาก็ต้องไม่เว้นด้วยเช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับ
เป็นคำตอบสำหรับเครื่องหมายทุกชนิดที่อาจารย์ใจเด็ดบอกว่าชื่อของมันคือเครื่องหมายวรรคตอนแต่ไม่ได้แปลว่าเขียนแล้วต้องเว้นวรรคนะจะบอกให้
ครับ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะอาจารย์อ้อแล้วเว้นวรรคในเรื่องของเครื่องหมายนักขลิขิตล่ะคะอาจารย์
เครื่องหมายนักคลิขิตก็คือวงเล็บมาถูกไหมครับ
ค่ะ
สมมุติว่าชื่อเจ้าพระยาพระคลัง
ในวงเล็บหน
ก่อนที่เราจะใส่วงเล็บเนี่ยต้องเว้นวรรคไปก่อนหนึ่งครั้งถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าคำว่าหนเป็นชื่อเดิมของท่านเราก็เปิดเครื่องหมายวงเล็บแต่เว้นวรรคก่อนหนึ่งเคาะถ้าพิมพ์ดิกพอเว้นหนึ่งเคาะแล้วก็ใส่ชื่อเลยนะครับวงเล็บแล้วตามด้วยชื่อเลย
ค่ะ อ๋อ
พยัญชนะตัวแรกนี่ติดกับเครื่องหมายวงเล็บนะครับแล้วก็นามสกุลมีก็เว้นสองเคาะพอพิมพ์ชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นักขลิขิตปิดหรือเครื่องหมายวงเล็บปิดเลย
ค่ะ
ติดกันเลยครับแล้วพอพิมพ์ข้อความต่อไปก็เว้นวรรค
เข้าใจชัดเจนมาก
ครับ
ทีนี้อย่างเครื่องหมายอัญประกาศที่ดิฉันพูดเวลาอาจารย์เขียนมาให้อ่านเนี่ยเวลาดิฉันพิมพ์คอมพิวเตอร์ไปเนี่ยมันไม่ยอมอะค่ะถ้าเราไม่เคาะหัวมันจะทิ่มขึ้นทิ่มลงนี่แหละค่ะปัญหาเกิดอย่างเงี้ย
ครับ อันนั้นเป็นเขาเรียกว่าระบบอัตโนมัติเหมือนอย่างกับ
ซึ่งมันวางไว้ให้แล้ว
ใช่ครับเหมือนเราสังเกตไหมครับว่าเวลาเราใช้โทรศัพท์มือถือเหมือนกันบางทีเราพิมพ์ข้อความอย่างเนี้ยที่เป็นชื่อเฉพาะของคนเนี่ย
ค่ะ
เขาจะแก้ให้เราเสร็จเลยเพราะเขามีโปรแกรมพจนานุกรมอยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาเราพิมพ์ตรงนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกแต่ว่าในเครื่องหมายอัญประกาศเนี่ยข้อความต้องติดกันถูกไหมครับเราจะไม่เว้นวรรคเพราะว่าเป็นเครื่องหมายวรรคตอนไงครับ
ค่ะ สรุปเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ยืนยันเหมือนเดิมนะคะคือไม่เว้นวรรค
ครับ
ยกเว้นเครื่องหมายนักขลิขิตหรือวงเล็บซึ่งเราจะขยายความ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่คำเดียวกันถูกไหมคะแต่เมื่อวงเล็บเปิดแล้วตัวอักษรตัวแรกต้องติดกับวงเล็บเปิดเลย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
และเมื่อจบตัวที่ต้องการเขียนในวงเล็บวงเล็บปิดก็ต้องมาชนพอดีเลยไม่ต้องเคาะอีก
ครับ
จำอย่างนี้นะคะ
ครับต้องเน้นว่าอย่างเป็นทางการนะครับแต่ถ้าเป็นส่วนตัวก็แล้วแต่
เรื่องของท่าน
ครับ
สรุปนะคะให้จำคำว่ากรุงเทพมหานครถ้าเขียนกรุงเทพแล้วเว้นวรรคจะกี่ข้อก็แล้วแต่เถอะค่ะแล้วไปยันน้อยก็เท่ากับคุณพูดว่ากรุงเทพ มหานคร
ครับ
ชัดเจนนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ นี่คือช่วงของสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทย ขอบคุณเจ้าของคำถามด้วย เดนก็ได้นำมาขยายผลต่อ ขอบพระคุณอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
ยินดีครับ
เชิญอาจารย์ค่ะ
ครับ พูดถึงนิราศแล้วอาจารย์พนอเคยได้ยินนิราศกวางตุ้งไหมครับ
เคย ผักกวางตุ้งอะค่ะ <laughs> เมืองกวางตุ้งที่จ
ไม่ใช่ <laughs> ก็คือ ใช่ครับประเทศจีนนะครับพระยามหานุภาพไปแล้วก็เขียนนิราศกวางตุ้งขึ้นนะครับหรือว่านิราศเดือนเคยได้ยินไหมครับ
ีน ค่ะ นี่นาเดือนของนายมี
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นศิษย์เอกของท่านครูสุนทรภู่จนมีหลายๆคนคิดว่าเอ๊ะของครูสุนทรภู่หรือเปล่า
แล้วได้มีนี่คือใครครับ
นายมีนี่มีชื่อเต็มๆว่าหมื่นพรหมสมพัฒสอน
ใช่ครับต่อไปอีกเล่มหนึ่งครับนิราศตามเสด็จทัพลำน้ำน้อยเป็นโครงด้านครับ
โอ้โห
ของพญาตรัง นิราศถลาง
ถลางต้องภูเก็ต
ก็คือโครงนิราศพญาตรังใช้ชื่อเดียวกันของพญาตรังเหมือนกันแล้วก็นิราศทวาราวดีของหลวงจักรปาณี
อาจารย์เคยพูดชื่อเนี้ย
ใช่ครับ
ค่ะ
มหาฤกษ์นะครับแล้วก็นิราศนครสวรรค์ของพระศรีมโหสถเป็นไงครับ
ก็เยอะมาก นะคะ แล้วการที่จะพบข้อมูลใหม่ๆว่าอ้าวคนนั้นแต่งจริงคนนี้แต่งอะไรหรือไม่เนี่ยเดนอยากให้ทุกท่านฟังแล้วก็มีวิจารณญาณเชื่อครึ่งๆเอาไว้ก่อน
ครับ
จนกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์จะบันทึกใหม่นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เวลาจะตอบข้อสอบเนี่ยอย่าไปเชื่อสิ่งที่เข้ามาทางเน็ตนะคะ
ครับ
เดี๋ยวผิดค่ะ
อ่าฮะ
<laughs>
สุดท้ายนะครับเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่านิราศส่วนใหญ่จะเขียนด้วยคำประพันธ์ร้อยกลองใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่อาจารย์ว่าเป็นร้อยแก้วมีไหมครับ
บอกแล้วว่าน่าจะมีแต่ดิฉันยังไม่เคยอ่าน
อ่าไปอ่านเลยครับ
ค่ะ
นิราศนครวัด
นครวัดก็ต้องเขมร
ใช่ครับผู้นิพนธ์ก็คือ
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพแน่เลย
ใช่ครับเป็นนิราศร้อยแก้ว
อ๋อค่ะ
นะครับเขียนได้ดี สรุปก็คือวรรณคดีที่พูดถึงเรื่องราวของการจากไป ออกจากสถานที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งลำพึงลำพันเส้นทางการเดินทางแล้วก็นึกถึงตัวเองเราจะเรียกงานประพันธ์ประเภทนี้ว่านิราศและเล่มไหนดีได้รับการยกย่องก็จะเป็นวรรณคดีนิราศวันนี้อาจารย์พนอครับผมจะขึ้นหัวข้อชนิดของวรรณคดีประเภทที่6เราเรียกว่าวรรณคดีเสภาหัวข้อใหญ่ก็คือการแบ่งประเภทวรรณคดีถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าทุกรายการที่เราพูดเรื่องของวรรณกรรมวรรณคดีเนี่ยผมก็จะย้ำอยู่เสมอว่าวรรณคดีจริงๆแล้วเนี่ยถ้าได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรจึงจะยอมรับว่าเป็นวรรณคดีแต่ก็มี นักวรรณคดีนักวิชาการหรือผู้รู้ทั้งหลายบางทีเนี่ยวรรณคดีสโมสรไม่ได้ยกย่องเราว่าเป็นวรรณคดีแต่ท่านเหล่านั้นเมื่ออ่านดูแล้วเอ๊ะมีคุณค่านะมีวรรณศิลป์มีอะไรท่านก็เลยไปเรียกเองว่าเป็นวรรณคดีซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าจะให้ถูกตามภาษาของผมเรียกว่าตามกฎหมายก็ต้องได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสร
เพราะเสมือนรางวัลรับรองเรื่องของวรรณกรรมเรื่องนั้นนั่นเอง
ครับวันนี้เราจะพูดถึงวรรณคดีเสภา วรรณคดีเสภาคืออะไรวรรณคดีเสภาหมายถึงวรรณคดีหรือวรรณกรรมผมใช้คำนี้เลยนะครับ
ค่ะ
คืออย่าไปติดคำว่าวรรณคดีอย่างเดียวผมย้ำแล้วนะครับว่าจะเป็นวรรณคดีได้อย่างถูกต้องจริงๆต้องได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรหรือไม่ก็ผู้รู้หรือนักวิชาการที่ยอมรับนับถือท่านเรียกเป็นวรรณคดีเราจะเรียกตามท่านไปก็ได้หรือเราจะไม่เรียกเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่ยอมรับหรอกเราจะเรียกเป็นวรรณกรรมอันนั้นถูกต้องอยู่แล้ววรรณคดีที่เป็นเสภาเนี่ยก็คือวรรณคดีหรือวรรณกรรมที่แต่งด้วยคำประพันธ์ชนิดกลอนสุภาพคำว่ากลอนสุภาพเนี่ยเป็นคำพูดที่แบบเราปวดหัวมากเลยอาจารย์เข้าใจคำว่าสุภาพไหมครับ
สุภาพก็แปลว่าไม่หยาบคาย
<laughs> ถ้าแปลง่ายๆคำว่าสุภาพจริงๆแล้วนี่ก็คือคำทุกคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์
<laughs> คำทุกคำ
ครับ
ที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์โอ้โหแต่งยากสิคะ
ก็ต้องทำให้ได้ครับ
โอ้โห
ถ้าคนนึกคำว่าสุภาพไม่ออกให้ไปนึกถึงโคลงสี่สุภาพโคลงสี่สุภาพที่เราเรียนสมัยเด็กๆอ่ะจะมีบทครูอยู่บทหนึ่งที่บอกว่า
ค่ะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย
ครับถ้าตำแหน่งใดที่เป็นตำแหน่งเอกและโทเอกกี่แห่งครับ
เอกเจ็ดโทสี่ค่ะ
ตรงนี้ถึงจะมีไม้เอกไม้โทถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตำแหน่งอื่นๆเขาจะไม่มีวรรณยุกต์เลยจึงเรียกว่าโคลงสี่สุภาพ
ไม่นิยม เพราะฉะนั้นกลอนสุภาพ
ครับ
ก็จะต้องไม่มีรูป
วรรณยุกต์
วรรณยุกต์เลย
ในส่วนที่รับส่งสัมผัส
ในส่วนที่รับส่งสัมผัสอ๋อค่อยยังชั่วหน่อย
ใช่ครับ นะครับ
แม่ดิฉันนึกว่าทั้งหมดเลยแล้วจะแต่งยังไง
<laughs> ในส่วนที่รับส่งสัมผัสเนี่ยอาจารย์จะต้องไม่มีรูปวรรณยุกต์ให้เห็นเลย
โอ้โห
นะครับ ผมยกตัวอย่างจากพระอภัยมณี
ค่ะ
พระฟังคำอ้ำอึ้งตะลึงคิดคิดนี่เสียงตรีถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ถูกไหมครับ
ค่ะใช่
จะเบือนบิดป้องปัดก็ขัดขวางขวาง
อ๋อค่ะ
จัตวา ไม่มีถูกไหมครับ
ค่ะ
สงสารลูกเจ้าลังกาจึงว่าพลางเห็นไหมครับไม่มีวรรณยุกต์เลย
ค่ะ
เราเหมือนช้างงางอกไม่หลอกลวงอย่างนี้เรียกเป็นกลอนสุภาพแต่ถ้ามีวรรณยุกต์เมื่อไหร่เขาก็จะเรียกว่ากลอนแปดหรือกลอนตลาดก็แล้วแต่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคำว่าสุภาพในที่นี้ก็คือคำรับส่งสัมผัสต้องไม่มีวรรณยุกต์กำกับ
เน้นตรงนี้
ครับเอาละคราวนี้ในกลอนเสภาเนี่ยเขาก็จะนิยมขึ้นต้นว่าคลานั้นจะคล้ายๆอะไรนะอาจารย์พนอ
กลอนบทละคร
ใช่ครับจะคล้ายๆกันแต่ว่า คลานั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้ประกอบกับคำอื่นด้วยนะครับกลอนบทละครจะขึ้นมาคลานั้นเมื่อนั้นเป็นตัวเดียวโดดๆแต่ถ้าเป็นกลอนเสภาเนี่ยเขาจะมีคลานั้นและมีคำอื่นประกอบ
อ๋อให้ได้ครบจำนวนคำในแต่ละวรรค
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้ากลอนบทละครเมื่อนั้นแล้วก็กระโดดข้ามไปวรรคใหม่ได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็พอหลังจากที่อาจารย์มีคลานั้นไปแล้วเนี่ยต่อไปจะใช้คำอื่นในบทต่อไปก็ไม่มีใครว่าอะไรนะครับ แล้วก็เนื้อหาของบทเสภาเนี่ยหรือว่าวรรณคดีเสภาก็จะเป็นการเล่าเรื่องต่างๆไปนะครับคราวนี้บางทีเสภาก็จะหมายถึงทำนองการขับลำการขับลำลอลิงสระอำนะครับอาจารย์พนอ
ค่ะ
เดี๋ยวจะต้องสับสนแน่นอนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอเสภารำ นะครับละครผู้สลับลำคือมีทั้งรอเรือและลอลิงเดี๋ยวเราจะไปพูดในส่วนนั้นก่อนเอาเป็นว่าเสภาเนี่ยถ้าเป็นการขับลำเนี่ยเขาจะใช้เครื่องดนตรีเพียงชนิดเดียวคือ
<laughs> ค่ะ กับ
นะครับ
กรอเรือไม้หันอากาศบอใบไม้
อาจารย์ต้องอธิบายกลับหน่อยเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ
กลับก็คือไม้สองอัน
ไม้เนื้อแข็งไม้เนื้อแข็ง
ที่ ไม้เนื้อแข็งมากๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ขนาดเท่ากันสี่เหลี่ยม
ครับ
ผู้ที่ขับมักจะขยับกลับเอง
คำว่าขยับแปลว่า
ก็คือมือข้างเดียวนี่แหละค่ะถ้ามีสองข้างก็ขยับสองคู่ใช่ไหมคะ
ครับ กลับคู่
เพื่อที่จะให้ลงเสียงประกอบการขับได้พอดิบพอดีคนอื่นขยับให้บางทีมันไม่ตรงใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ดิฉันถามหลายคนแล้วว่าคนอื่นขยับให้ได้ไหมเขาบอกมันก็แปลกๆเนอะจะรู้ได้ยังไงว่าจะหยุดจะทอดหายใจตรงไหนเพราะว่าอันนี้มันเป็นเทคนิคของแต่ละคน
ใช่ครับคราวนี้จะให้ความรู้นิดนึงว่ากลับไม้สองอันเนื้อแข็งเนี่ยจะวางอยู่ในอุ้งมือถูกไหมครับ
ใช่
แล้วก็ใช้อุ้งมือตรงนิ้วโป้งเนี่ยดัน
เป็นตัวบังคับ
เป็นตัวบังคับ
แล้วก็นิ้วที่เหลือเนี่ยเป็นตัวช่วย
นะครับ
จะกรอจะขยับจะกรึบ
ครับ
ก็ต้องนิ้วนี่แหละค่ะสำคัญที่สุดที่อยู่ในอุ้งมือทั้งซ้ายและขวา
ครับท่านผู้ฟังครับที่อาจารย์พนอใช้คำว่าขยับเนี่ยก็คือใช้มือเนี่ยขยับให้ไม้สองอันเนี่ยเคาะกัน
กระทบกันมันก็จะกรึบกรับกรึบกรับเสียงกลับนั่นแหละค่ะ
กระทบ นะครับแต่ว่าบางครั้งการขับเสภาก็มีการใช้ปี่พาทย์ประกอบได้ปี่พาทย์คืออะไรครับอาจารย์พนอครับ
ค่ะ ปี่พาทย์ก็วงดนตรีไทยประเภทหนึ่ง
ครับคือใช้เครื่องดนตรีไทยถูกไหมครับ
ค่ะ
เอาละเขาบอกว่าวรรณคดีเสภาเนี่ยเป็นงานประพันธ์ที่แต่งขึ้นเพื่อประกอบการขับเสภาที่มีอายุยืนยาวมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงปัจจุบัน
เพราะดิฉันเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนนิยม
ครับ
แล้วก็นำไปใช้ได้หลากหลายทุกงานเลยดิฉันสังเกตเองว่าจะเล่าเรื่องในบทละครจากวงในโทรทัศน์
ครับ
ก็ขึ้นต้นด้วยเสภา
ครับ
เวลาที่มีงานจะทำขวัญจะมีมุทิตาจิตเสภาก็เข้าไปช่วยได้
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันแม้กระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตของงานบางงาน
ครับ
ก็ใช้เสภาเป็นเครื่องอำลาอาลัย เรียกน้ำตากันทั้งงาน
ครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับถ้าสมัยที่อาจารย์พนอยังเป็นสาวๆอยู่นะเหมือนผมตอนหนุ่มๆเนี่ย
<coughs> <clears throat>
ถ้าเราดูละครโทรทัศน์จากวงเนี่ยอาจารย์สังเกตไหมว่าเวลาที่เขาเดินเรื่องหรือเล่าเรื่องต่างๆเนี่ยเขาจะใช้วิธีการขับเสภา
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู
ยังมีไหมครั่บ
แม้ดิฉันถึง <clears throat> แปลว่าดิฉันก็ยังสาวอยู่ <laughs>
ครับ คือหมายความว่าถ้าใครก็ตามแต่ดูละครจากวงรู้สึกในวันหยุดนะช่วงเช้าๆนะครับแล้วเห็นเขามาร้องเนี่ยนะครับคือการขับเสภา
เสาร์อาทิตย์เช้าๆนั่นแหละค่ะเสภาใช
นะครับเพราะว่าเป็นการดำเนินเรื่องหรือเล่าเรื่องแล้วก็เขาจัดว่าวรรณคดีเสภาเนี่ยถือว่าเป็นวรรณคดีที่เก่าแก่ที่สุดเพราะสมัยก่อนเวลาเราเล่าเรื่องเนี่ยถ้าเล่าธรรมดาแบบนี้อาจารย์พนอครับครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีและดูมันธรรมดาไป
่ ค่ะ
เขาก็มีการใส่ทำนองเข้าไปแล้วก็ใช้เครื่องดนตรีคือกรับก็ทำให้ทุกอย่างแลดูดีขึ้น
ค่ะ
และอาจารย์ทราบใช่ไหมครับว่าเรื่องที่นิยมนำมาขับเสภาคือ
ขุนช้างขุนแผ
นะครับ
น
จนมีคนเรียกว่าบทเสภาเรื่อง
ขุนช้างขุนแผน
ครับแต่อาจารย์คิดว่ามีเสภาแค่ขุนช้างขุนแผนเหรอครับ
ไม่อะค่ะ ดิฉันว่ามีอีกเยอะแยะมากมาย แต่เป็นเรื่องที่นิยม เพราะว่าชาวบ้านไงคะ
ครับ
เรื่องมันเป็นชาวบ้าน ชาวบ้าน วิถีชีวิตใกล้เคียงกับชาวบ้าน
ครับ
ถึงแม้ว่าชาวเมือง ชาววัง ชาววัดจะเอาไปใช้ก็ตาม
นะครับเขาบอกว่าวรรณคดีหรือวรรณกรรมเสภาเนี่ยนะครับแต่งต่อเนื่องกันมาตลอดเลยแต่ว่าบางเรื่องก็ไม่ได้ปรากฏออกมาให้เห็นต่อหน้ามวลชนทั้งหลาย
ค่ะ
บางทีแต่งแล้วก็เก็บไว้บางทีแต่งแล้วก็นำไปแสดงแล้วก็เงียบอยู่เฉยๆใช่ครับเขาบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่อยุธยามาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับมีเสภาถึง25เรื่องนะครับอันนี้เป็นถือว่ารู้ไว้ใช่ว่า
เพราะว่าใช้เฉพาะงานไงคะ เยอะนะคะ ใส่บ่าแบกหาม
เอาละครับเรื่องแรกไม่ได้แปลว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนนะครับเรื่องที่หนึ่งที่เราจะพูดถึง
<laughs>
เสภาเรื่องในชื้นในโชติ
โอ้ไม่เคยได้ยินค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าในชื้นหรือในโชติก็คือครูชื้นครูโชติดุริยประณีต
อ๋อต้นตระกูลของแม่ครูสุจิตดุริยประณีต
เอาละ ถูกต้องครับ
ข้างวัดสังเวชนั่นเอง
ครับอาจารย์ทราบไหมครับว่าครูเพลงไทยสมัยก่อนเนี่ยต้องเริ่มต้นมาจากการ
ขับเสภา
ขับเสภา เสียงดีไงครับเสียงดีก็ขับเสภาคราวนี้เมื่อขับเสภาเป็นขับบ่อยๆก็เกิดความชำนาญสามารถเขียนบทขึ้นเองได้จึงเกิดเป็นบทเสภาเรื่องในชื้นในโชติแต่ว่าเราก็ไม่ได้เห็นต้นฉบับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เสภาเรื่องต่อไปก็คือเรื่องพญากงพญาพาน
นครปฐม
ใช่ครับผู้เขียนหรือว่าผู้แต่งเนี่ยก็คือนายนราภิบาลศิลป์เทสแพทย์เลขานุการส่วนพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตอาจารย์คุ้นไหมครับ
ชื่อนี้จะอยู่ในดนตรีไทยตลอดเลยค่ะ
เจ้าของ
ใช่ค่ะ
อะไรครับ
ท่านแต่งเพลงไว้เยอะมาก ทำนองเพลงต่างๆ
เหรอครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญมากตอนนี้ก็เพิ่งจะเปิดให้พวกเราได้มีโอกาสไปชมแล้วนะครับ
อ๋อ
คืออะไรครับ
วังใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเคยพูดถึงแขกมอญบางขุนพรหม
แขกมอญบางขุนพรหม
ครับซึ่งเพลงแขกมอญบางขุนพรหมเนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่วังบาง
วังบางขุนพรหมก็อยู่ใกล้ๆกับธนาคารแห่งประเทศไทย
อยู่ตรงไหนครับ ตรงสะพานพระราม 8นะครับ
ดิฉันไปมา2 ครั้งแล้ว
แล้วครับ
งามงาม
แต่ตอนนี้เปิดให้ประชาชนเข้าไปชมได้แต่ต้องจองบัตรนะครับ
ค่ะ
ต้องจองล่วงหน้า
ค่ะเพื่อนก็ส่งข่าวมาเหมือนกัน
ครับเสภาเรื่องต่อไปนะครับอันนี้อาจารย์พนอจะคุ้นๆเสภาเรื่องพระราชพงศาวดารของท่านบรมครูสุนทรภู่
สุนทรภู่
เสภาเรื่องต่อไป ศรีธนญชัยเสียงเมี่ยง
เคยได้ยินแต่ศรีธนญชัยเฉยๆ
ครับ
อ๋อคำว่าเฉยๆนี่ไม่มีนะคะ
ไม่มี คือศรีธนญชัยอย่างเดียว
<laughs> เอาอย่างเดียวก็ไม่มีอีกคือเรื่องศรีธนญชัย
<laughs> ครับ
แต่อันนี้ศรีธนญชัยเซียงเมี่ยง
ครับ
จีนเหรอคะ
นึกว่าจีนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ้าวสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผลงานของข้าราชการสังกัดกรมอารักษ์ในสมัยรัชกาลที่ 4 เขียนขึ้นแล้วก็คำว่าเสียงเมี่ยงเป็นภาษาอีสานครับ
อ้าว
เสียงเมี่ยงเป็นภาษาอีสานครับ
อ้าว แปลว่าอีหยังล่ะ
ความฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบในการเอาตัวรอด
อู้อีหลีตัว
<laughs> เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่รู้จักศรีธนญชัยแต่คนอีสานจะรู้จักเสียงเมี่ยง
<laughs> เสียงเมี่ยง
คือคนที่ฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ถ้าฉลาดแบบศรีธนญชัยนี่คนก็ไม่ค่อยคบหรอกนะคะ <laughs> แต่ดิฉันชอบ
ครับแต่ก็ยังมีคนมา ทำเป็นเสภาชอบใช่ไหมครับ
ค่ะสมัยเด็กๆอ่ะเขามีคนอ่านนิทานศรีธนญชัยให้ฟังก่อนนอนทุกคืนทางวิทยุอ่ะ
ครับ
ดิฉันชอบมากฟังแล้วมีความสุขแล้วก็คิดตามไปด้วย
ครับ
เอาง่ายๆแค่จะไปเข้าเฝ้าตื่นสายเมาเหล้าใช่ไหมคะ
ครับ
บอกจะมาก่อนไก่โห่ก็เอาไก่ผูกหลังมาเพราะฉะนั้นเวลาไก่มันขันข้าพระพุทธเจ้ามาถึงก่อนไก่โห่เพราะว่าไก่อยู่ข้างหลังดิฉันยังจำได้อยู่เลยค่ะ
อุ้มไก่ ครับผมไม่ได้คิดถึงในเนื้อหาแต่ผมคิดว่าคนเขียนน่ะ
สุดยอด
คือศรีธนญชัยจริงๆเลยผมว่าเก่งกว่าศรีธนญชัยคือเข้าใจคิดนะนึกออกไหมครับ
<laughs> ค่ะ
เสภาเรื่องต่อไปอาจารย์อาจจะคุ้นๆเสภาเรื่องอบูฮาซัน
ตับอาบูฮัสซันเป็นเพลงดนตรีไทยด้วย
เลยครับ
ค่ะ
เป็นเสภาที่แต่งต่อเนื่องจากลิลิตนิทราชาคริตครับ
รัชกาลที่5
ครับรัชกาลที่5ครับอาจารย์ทราบไหมครับว่าเรื่องนี้เวลาแปลชื่อแล้วอาจารย์จะต้องตลกลิลิตหลับหลับตื่นตื่น
ฮะอ๋ออ๋อ <chuckles> นิทราแปลว่าหลับใช่ไหมคะ
หลับครับ
แล้วชาคริตแปลว่าตื่นนะอ้าวตายแล้ว
แปลว่าตื่นจริงๆครับ คนก็
ดิฉันไม่เคยแปลเลย
เวลาคนแปลก็จะแปลสนุกมากเลยเขาบอกว่าลิลิตหลับหลับตื่นตื่น
<chuckles> อย่างงั้นดิฉันจะเอาไปใช้ละค่ะต่อไปนี้ดิฉันจะไปคุยกับเด็กวรรณคดีละอ้าวเรียนหรือยังลิลิตหลับหลับตื่นตื่น
<laughs> ลิลิตนิทาชาคริตเนี่ยนะครับเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2421 เป็นวรรณคดีซึ่งเราพูดไปแล้วในวรรณคดีลิลิตคราวนี้พระองค์ก็ทรงเกิดแนวความคิดว่า โอ้โหเราจะอ่านทั้งเล่มเนี่ยจะไหวเหรอแล้วก็ตอนที่พระองค์เวลาทรงเครื่องใหญ่
ก็คือตัดผม
ตัดผมก็อยากจะอ่านแต่ก็อ่านไม่ได้เพราะว่ากำลังตัดผมพูดภาษาชาวบ้านนะก็เลยมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาศรีสุนทรโวหาร
น้อยอาจารยางกูล
รู้จักไหมครับ
ครูภาษาไทยของเราว่า
ครับ
เขียนตำรับตำราไว้ให้เราเยอะแยะ
ครับก็บอกว่าให้ท่านพระยาศรีสุนทรโวหารไปขอแรงกวีในสมัยนั้นนะมาช่วยกันแต่งเสภาเรื่องนี้ขึ้นหน่อยและเอาไว้ขับเวลาที่พระองค์ทรงเครื่องใหญ่
เด็กๆขอแรงเนี่ยแปลว่าอะไรรู้บ่
ขอแรงเถอะ
ก็คือขอความช่วยเหลือ
ครับ
มาช่วยกันหน่อยลงแรงกันหน่อย ก็คล้ายๆกับลงแขกเกี่ยวข้าวอะนะคะ
ครับ
อาจารย์ใจเด็ดขอแรงหน่อยเถอะ
อืม
ขอแรงอาจารย์อาจจะไม่ต้องเหนื่อยมากหรอกค่ะ
ครับ
แต่ขอความช่วยเหลือเขาพูดกันเป็นภาษาชาวบ้านอย่างนี้
ครับ จริงๆก็คือขอแรงจากเราอะเพราะแรงคุณไม่พอก็มาแรงเราไปช่วย
ค่ะ อาจจะไม่ถนัดก็ได้อาจจะไม่ต้องใช้แรงเยอะหรอกนะคะแล้วก็ข้อสังเกตเด็กๆพระยาศรีสุนทรโวหารเนี่ยไม่ใช่พระศรีสุนทรโวหารนะคะ
ครับ ครับ
คนละคนกันนะคะ
ครับ ต่อไปนะครับบทละครเสภาเรื่องไกรทอง
โอ้ค่ะ
ไกรทองนี่เป็นนิทานพื้นบ้านถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็มีคนทำบทเป็นบทพระนิพนธ์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์
เอาไว้ขับเสภา
ใช่ครับต่อไปฮะ
เจ้าชาละวันตัวดำ นอนอยู่ในถ้ำตัวเดียว
ไม่ใช่แล้วอันนั้นเป็นลิเกแล้วครับ
<laughs>
ต่อไปเสภาเรื่องพญาราชวังสรรและเสภาเรื่องสามัคคีเสวกพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
นักศึกษาที่รักสระเอสอเสือวอแหวนกอไก่ไม่ได้อ่านเสวกนะคะ
ครับ
อ่านว่าเส
เสวก
วก ค่ะ
เป็นตำแหน่งของข้าราชการไทย
เมื่อก่อนได้ยินว่าเสวกามาศ นะคะแต่ว่าไม่ได้อ่านว่าเสวกนะ
นะครับ ครับ
ไม่ใช่เสวกเอกนะคะ
ครับ
ต้องอ่านว่าเสวกเอกนะคะ
ใช่ครับเสวกเอกครับ
ค่ะ
ต่อไปมีบทเสภาอีกเรื่องหนึ่งบทละครเสภาเรื่องน้ำตาลทรายโอ้พยายามค้นพยายามหาแต่ก็ไม่ทราบว่าใครแต่งครับ
ต้องไปถามเจ้าของโรงน้ำตาลมั้งคะ
<laughs> คงมีที่ไปที่มาแหละครับแต่ว่าผมก็
ค่ะ ไม่ได้บันทึกไว้
ครับ
ประกาศ ใครทราบบอกด้วยนะคะ
ครับอยากให้มีข้อมูลเต็มๆนะครับเพราะเป็นความรู้เผยแพร่กันไปทั่วๆต่อไปเป็นบทเสภารำถ้าหากว่าไปเจอบทละครเสภาเป็นเสภารำเสภาทรงเครื่องอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวเราจะไปพูดกันในเรื่องของวรรณคดีบทละครกันแล้วกันนะครับตรงนี้เอาให้รู้จักก่อนว่าบทเสภา25เรื่องเนี่ยตั้งแต่อยุธยามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้างก่อนคร่าวๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บทเสภารำในอาหรับราตรีเรื่องพระอรัสนำและปู่เจ้าสมิงพราย
ปู่เจ้าสมิงพรายอยู่สมุทรปราการ
<laughs> ไม่ใช่ครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนี่ก็คือใครเอ่ยคือนี่ไงครับที่พระเพื่อนพระแพงไปขอให้
อ๋อไก่ไก่ไก่
นั่นเนรมิตไก่ให้แต่ว่าตอนแรกสุดเลยที่ทำให้พระลอ
สลาเหิน
นั่นแหละครับ
โอ้โห
เป็นเจ้าของผู้เสกสลาเหิน
สลาเหิน สลาก็หมากอะนะคะ
ครับบทเสภารำในอาหรับราตรีเรื่องพระอลัสนำและปู่เจ้าสมิงพรายแปลกนะครับเราอาจจะไม่เคยได้ยินว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์ทรงเป็นกวีหรือเปล่าเพราะว่าหลังรัชกาลที่6ก็มักจะไม่พบว่าจะมีพระมหากษัตริย์ไทยองค์ใดที่จะมีพระปรีชาสามารถสูงถึงขนาดทำวรรณคดีได้แต่ว่าพระองค์ก็มีพระราชดำริโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กวีรจนาขึ้นจากพระนิพนธ์พระอลัสนำซึ่งเป็นพระนิพนธ์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ต่อไปเสภาสภาของนมส.พระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสก็คือกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นั่นเองที่เรารู้จักกันในนามปากกาว่านม
นมส
ส.
ค่ะ
ต่อไปอันนี้เคยเรียนสมัยมัธยมแต่หลักสูตรปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ เสภาเรื่องพระล่วงสวรรคโลก
ค่ะ
สมัยอาจารย์ต้องเรียนสมัยผมก็เรียนของมหาอมาตย์เอกพญาโกมารกุลมนตรีชื่นโกมารกุลณนคร ต่อไปกลอนเสภาตลาด กลอนเสภาตลาดนี่ก็คือเป็นกลอนเสภาที่แต่งกันโดยทั่วไป หลายคนก็มองว่า เอ๊ะแต่งเสภาเกี่ยวกับเรื่องการไปชมตลาดหรือเปล่าอาจารย์ดูนะครับว่าทำไมถึงเรียกว่ากลอนเสภาตลาดเป็นบทเสภาหรือเป็นกลอนเสภาที่เวลาแต่งแล้วเนี่ยแต่งให้ออกเป็นลักษณะตลาดครับกลอนตลาดกลอนตลาดเป็นยังไงกลอนตลาดก็คือกลอน6ก็ได้กลอน7กลอน8กลอน9คือกลอนที่ไม่ได้ลง8อย่างเดียวคือมีคำสั้นแค่6หรือ7หรือยาวไปถึง9ก็ได้เป็นกลอนผสมอะ
อยู่ในเรื่องเดียวกันบทเดียวกันก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่คือไม่จำกัดจำนวนคำว่า
อ๋อ
จะต้องลงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็น8เป็นกลอน8ไม่จำเป็น
ค่ะ อย่างนี้ก็คือแยกออกจากกลอนสุภาพกลอนตลาด
ครับ ครับเราเรียกว่ากลอนผสม
ค่ะ
หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือกลอนตลาดถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แต่งบทเสภาแล้วออกมาเป็นลักษณะมีคำ6คำ7คำ8คำหรือ9คำเป็นลักษณะของกลอนผสมจะเรียกบทเสภานั้นว่ากลอนเสภาตลาดนะครับ ต่อไปเสภาเรื่องพระพี่นางเธอพระนเรศวรอันนี้ก็ไม่ทราบผู้แต่งนะครับต่อไปเสภานอกเรื่องนะชื่อก็แลดู
เสภานอกเรื่องนะคะ
ครับ
ไม่ใช่เสภานอกเรื่อง ไม่ใช่นะคะ
ครับ
นอกเรื่องนี่ก็แปลว่าคุยกันอยู่แล้วแถออกไปข้างนอกหน่อยเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่อไปเสภาเรื่องมาดามบัตเตอร์ฟลาย
ผีเสื้อเหรอคะ
อาจารย์ต้องรู้จักดี จริงเปล่าครับ
ก็บัตเตอร์ฟลายอ่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องแปลมา
<laughs>
นะครับมาดามบัตเตอร์ฟลายเนี่ยอาจารย์ยังไม่รู้จักแต่ถ้าบอกว่าสาวเครือฟ้าอาจารย์พอจะรู้จักไหมล่ะ
รู้จักค่ะ
เสภาเรื่องมาดามบัตเตอร์ฟลายเนี่ยโดยหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลครับ
อ๋อค่ะรู้จักค่ะ
รู้จักนะฮะ นะครับ แล้วก็มีเสภาอวยพรสอนนักมวย
โอ้โหเท่เชียว
เห็นไหมครับแล้วก็บทเสภาละครลำเรื่องตาม่องไล่
ตามม่องล่ายนี่ประจวบคีรีขันธ์แน่เลย
นะครับแต่ว่าเรารู้จักตำนานตาม่องไล่แน่นอนเลย
ค่ะอยู่ตรงชายทะเลประจวบคีรีขันธ์ใกล้ๆกับเขาช่องกระจก
นะครับต่อไปเสภาไพร่ชื่อน่ากลัวไหมครับ
โอ้โห
เสภาไพร่เสภาเผด็จการเสภาน้ำท่วมหาบเร่เสภาเบ็ดเตล็ดเสภาราชสดุดีอันนี้ของสุจิตวงศ์เทศ
อันนี้วรรณกรรมปัจจุบันแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับต่อไปมีเสภาโอวาคลองอันนี้ก็ไม่ทราบใครแต่งนะครับบทละครเสภารำเรื่องกากี
<laughs> กากีนี่มาจากวรรณคดีแน่เลย
ใช่ครับคือมีบทเหเรื่องกากีอันนั้นเป็นของท่านบรมครูสุนทรภู่แต่ว่าบทเสภาละครลำเรื่องกากีเนี่ยไม่ทราบผู้แต่ง
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าอยู่ในรุ่นปัจจุบันเพราะฉะนั้นท่านใดทราบบอกมาด้วยนะคะ
ครับ ครับ
นี่คือเรื่องราวของชื่อของเสภาใช่ไหมคะอาจารย์จำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ 25เรื่องครับ
25 เรื่องนะคะ
25 เรื่องนะครับ
เราอาจจะไม่คุ้นทุกเรื่องแต่อย่างน้อยที่สุดเรารู้จักขุนช้างขุนแผนเราก็ดีใจแล้วนะคะ
ครับ
ว่าตอนนี้เราเรียนมาถึงเรื่องในเชิงลึกได้รู้จักขนบในการบอกเล่าเรื่องราวของวรรณคดีไทยมาที่เสภากันแล้วแต่เสียดายค่ะอยากไปต่อแต่เวลาไม่มีแล้วคงต้องติดตามรายการคราวหน้าสำหรับวันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ